สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมานำเสนอในหัวข้อโครงการสาธิตทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ปัญหาหลักของเกษตรกรในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ที่สำคัญหนึ่งก็คือการขาดแคลนน้ำนะคะ เพื่อการเกษตรกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่เกษตรที่อาศัยน้ำฝน ซึ่งก็เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศนะคะ ที่อยู่ในเขตมีฝนตกน้อย แล้วก็ส่วนมากก็เป็นนาข้าว และเป็นพืชไร่เกษตรกรยังคงทำการเพาะปลูกได้ปีละครั้ง ในช่วงฤดูฝนเท่านั้น แล้วก็มีความเสี่ยงกับความเสียหายอันเนื่องมาจากความแปรปรวนของดินนะคะ ดินฟ้าอากาศและฝนทิ้งช่วง ถึงแม้ว่าจะมีการขุดบ่อ หรือสระเก็บน้ำไว้ใช้บ้าง แต่ก็ไม่มีขนาดที่แน่นอน หรือมีปัจจัยอื่นๆ ที่เป็นปัญหาให้มีน้ำใช้เพียงพอ รวมทั้งระบบการปลูกพืชไม่มีหลักเกณฑ์ใดๆ และส่วนใหญ่ปลูกพืชชนิดเดียว ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงได้พระราชทานพระราชดำริ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบความยากลำบากดังกล่าว ให้สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤต โดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำได้โดยไม่เดือดร้อนและยากลำบากนัก พระราชดำรินี้ทรงเรียกว่าทฤษฎีใหม่ อันเป็นแนวทางหรือหลักการในการบริหารจัดการนั่นเองค่ะ